ช่วยเชียร์เรื่อยมา เข้าสู่วงการหลายปีที่แฟนเมตตา แรงใจที่แฟนให้มาสาวชื่อธิดา ยังจำฝังใจ แฟนเอ่ยแฟนเคยช่วยเชียร์เสริมส่ง ยืนสู้ด้วยความมั่นคง ไม่ดังไม่โด่งหนูก็ พอ ถ้า หากแฟนแฟนยังรักยังคอย
ขาย เพาเวอร์แอมป์ Soundstandard แท้นะครับ Soundstandard รุ่น ซี เอ เก้า นะครับ ของแท้บูเช่ นะครับ ของแท้บูเช่นะครับ ใช้งานปกตินะครับ ไม่มีเสียงจี่เสียงฮัมนะครับ ราคา หกพันห้าร้อย บาทนะครับ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิม นะครับ แปลงโตๆนะครับ บอร์ดสวยๆด้านในไส้ ในแน่นๆนะครับ พัดลมระบายความร้อน สอง ตัวทำงานปกติทุกตัว นะครับ capacitor มาให้ สิบสอง ตัวนะครับ ที อาร์ ฝั่งละ เก้า คู่นะครับ หม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับ แรงๆเลยนะครับ ตัวนี้เสียงดีๆนะครับ โดยนำเข้าโดยบูเช่นะครับ Soundstandard นะครับ ก็ขุมพลังนะครับ ขุมพลังตัวนี้ก็สามารถขับ สิบแปด นิ้วได้นะครับ หนึ่งถึงสอง ดอกนะครับ ก็เนื่องจากหม้อแปลงมีขนาดใหญ่นั่นเองนะครับ ก็ส่วนสภาพนะครับ ก็ตามอายุอานามการใช้งานนะครับ สติกเกอร์นะครับ อายุอานามส่วนนะครับ สวิตช์การเปิดปิดนะครับ ต้องใช้เวลาหน่อยเด้อนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ โอเคนะครับ เวลาเปิดก็กดค้างไว้ประมาณ สามถึงห้า วินะครับ อ่าโอเค อ่า ดีเลย์ทำงานแล้วนะครับ รอรันเครื่องอีกแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะเวลาเปิดปิด นะครับ ไม่มีเสียงตึ๊บเสียงตับนะครับ ใช้งานปกติทุกอย่างส่วน volume นะครับอ่ามาทดสอบดู นะครับ volume ก็ไม่คอกไม่แคกนะครับในช่องที่หนึ่ง นะครับ volume ไม่คอกไม่แคกนะครับ ช่องที่สองนะครับ นี่ ช่องที่สองโอเค ใช้งานปกติทุกตัวนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ ถ้านะครับระบบภายในผิดปกตินะครับ หรือว่าถ้าด้านในนะครับมีปัญหา นะครับ ก็จะขึ้นคำว่าไฟ protect นะครับ ไฟ protect ก็หมายถึงว่าเครื่องนะครับด้านในนี่ มีปัญหานะครับ ก็ถือว่าสวยดีนะครับ แรงๆเลยนะครับ อ่ะมาทดสอบเสียงกันดู ช่องที่หนึ่งนะครับ ช่องที่สอง
ชื่อนี้ที่แฟนเคยชูไว้ ลูกศิษย์คุณพ่อ อำนวยโปรดส่งเสริมอุ้มชูเรื่อง
โอเคนะครับ ช่องที่หนึ่งที่สองใช้งานปกตินะครับ ไม่มีเสียงจีเสียงฮัม นะครับ
กำลังใจ ขอบคุณทั้งพวงมาลัยรางวัลเคยให้ ซึ้งใน กะโมโก แฟนแฟน หากแม้นว่ามีน้องใหม่ ฝากชื่อธิดาเอาไอ เสียเสียวใจ รับไปด้วยทุกคนคิดหอดได้เด้อคิดหอดสาวหมอลำคนจน จะปลอมแปลงให้คลายมอง